อิมัสมิงอาคเนยสมิง ทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุ อาโลคเยนะสุเขนะจะ สูปพยัญชนะสัมปันนัง โภชนังปริปุญชันตุ ชยมังคละเทวา สัพพโทสังคมันตุโน สทาโสถีภวันตุโน ข้าแต่มเหศักดิ์หลักบ้านผู้ทรงฤทธิ์ ซึ่งสถิตอารักขา ณทิสาภาค อาคเนทิศนี้ ด้วยว่าวันนี้ เป็นวันมหามงคล ปวงข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันมาตบประทายก่อเจดีย์ทราย ถวายมเหศักดิ์หลักบ้าน ผู้มีฤทธานุภาพมาก เพื่อความเป็นสิริมงคล จึงได้จัดตกแต่ง เครื่องสักการะบูชา น้อมถวายแด่มเหศักดิ์หลักบ้าน ผู้ทรงฤทธิ์ ขอมเหศักดิ์หลักบ้านผู้ทรงฤทธิ์ โปรดแผ่ปุญญาภินิหาร อภิบาลรักษาปวงข้าพระเจ้า ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยพาน อุปสรรคนานาประการ และอุปัตวันตรายทั้งหลาย จงประราชนาการ ขอได้โปรดประทานพร ให้ปวงข้าพระเจ้า ประสบแต่สันติสุข สิริสุข เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีโชค มีชัย มั่งมีสีสุข มั่งมีสีสุข เงินทองพอกพูน ไหลมาเทมา ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทอญ